พร้อมครับ5 4 3 2
พี่หอยคะถามถึงกระแสที่ในโซเชียลตอนนี้ที่บอกว่าพี่โดนแฉบอกว่าตอนนี้ชอบยิปซีอยู่
ครับ คือไม่ได้มีใครแฉครับ คือผม คือพี่วิลลี่ฉี่อะถูกแล้วครับ
ผมเห็นเฉยๆผมเห็นผมก็พูด
คือ
ว่าผิดตรงไหนผมเห็นภาพที่เปิดอยู่ในโทรศัพท์ที่น้องมีซิกแพคแล้ววางอยู่ในระหว่างตัดหนังอะ ฮะ ยิปซีไงผมเห็นน่ะว่าแบบดูทำไมอ่ะนี่ตัดหนังอยู่ดูทำไม เขาบอกว่าเป็นกำลังใจให้หอยก็ด้วยแค่นั้นเอง
คือไม่ใช่คือ จริงๆเอาจริงๆนะเอาจริงๆคือวิลลี่เขาจะอยู่ในทุกสถานการณ์ของผมไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงคนไหนที่ผมเริ่มชอบหรือว่าอะไรคุณอุ้มหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่อันนี้เนี่ยมันเป็นเวลาระยะเวลาที่ผมตัดหนังอยู่แล้วผมดูอยู่แล้วผมก็มันช่วงเวลาเอาซีนนี้นะซีนนี้
ใช่
เฮ้ย เดี๋ยวนี้โหเดี๋ยวนี้ยิปซีเขากล้ามท้องสวยมากเลยเราก็ดูเสร็จอ่ะอ๋อเดี๋ยวปึ้งแล้วผมก็วางโทรศัพท์แล้วผมก็ไอ้นี่เดินมาข้างหลังแล้วมันก็เห็นแล้วมันก็คว้าไปไอ้หอยเอาอีกแล้วแค่นี้ แค่นี้จริงๆไม่มีอะไร
สาบานเลยสาบานว่าไม่มีใจแม้แต่นิดเดียวเลยขอให้หนังเจ๊งอ่ะ
โอ้โหนี่ ก็นิดนึงก็แบบเขาก็โอเค แหมกลัวหนังเจ๊งครับผมกลัวหนังเจ๊งครับผมขอโทษครับผม
โดนใจยังไง
คือ เป็นตอนนี้เป็นคนออกกำลังกายเป็นน้องน่ารักแล้วแบบเผอิญเราเดี๋ยวนี้เราก็เริ่มออกกำลังกายแล้วเรารู้สึกว่าเราก็ชอบคนออกกำลังกายน้องเดี๋ยวนี้ใครเกรซการเก้าก็โอ้ดูในเฟซเดี๋ยวนี้แหมมันมีใน
น้องเป็นน้องไอ้น้องน่ารัก
Facebook หมดแล้วเกรซการเก้าหรือว่าคุณ
พี่ม้าก็กล้ามท้องก็มีพี่ม้าอรนภา
พี่ม้าออน มึงเอากูเล่นรุ่นใหญ่เลย
เฮ้ยต้องดูไว้มันมีซิกแพคหลายแบบมา
มึงให้กูเล่นรุ่นใหญ่เลย โอ้ ยฮีกรอบๆเลยนะคือ เรารู้สึกว่าเราชอบเราออกกำลังกายแล้วเราก็ชอบคนออก จนถึงวันนี้ โทรศัพท์แล้วไอ้นี่มันเข้ามาดูจึ๊กแล้วมันพอดีแค่นั้นเอง
ไหมคะพี่ปลื้มไหมคะ
ก่อนที่ครับผม
เอาจริงๆสาวอย่างยิปซีนี่เป็นสเปค
อะไรนะครับ
สาวยิปซีเนี่ยเขาเป็นสเปคไหม
คือจริงๆแล้วแหมมันก็สวย
ใคร
ก็น่ารักแต่ว่าผมยังไม่อยากมีปัญหากับน้องชอนนะครับผม
โอ้ย ตาย
คุณคิดดูยังชอนกับผม น้องไม่แทบไม่ต้องคิดไม่ต้องไปสะกิดอะไรเขานักหนาแต่ผมก็รู้สึกว่าน้องเขาน่ารักดีแค่นั้นเอง
ไปเพิ่มสีสัน
คือเคยรู้จักยิปโซเคยร่วมงานด้วยกันเคยมาเป็นพิธีกรในสาระแนแต่ว่าไม่เคยเจอแบบใกล้ๆไม่เคยเจอเลยครับเคยเจอแต่รูปวันนั้นวันเดียวจริงๆแล้วแต่กดไลค์เขาทุกรูปนะไปถามเขาได้เลยเพราะว่าเขา รูปนี้สวยนะส่วนใหญ่ก็จะถ่ายตอนนี้เขาจะถ่ายใน ฟิตเนสใช่ป่ะ